สงกรานต์อยากแฉะตรงไหนมากที่สุดคะ
อุ๊ยคุณพระ
นาฟอะหน้าทางจะเป็นเด็กสกอยอยู่แล้วก็อย่างที่คุยกันไปอะและข่าวเช้าก็เยอะเราอะ
เออ
ชอบถูกฉี่ตรงไหน
อ่า
หน้าอกค่ะหน้าอกค่ะขาตรงไหนอะ
พี่เรบินบอก
อ่ะ
ขาอ่อนหรือขาอะไร
ขาที่สาม
อ๋อ
โอ
ขาที่สาม
้ พี่ขาที่สามหน้าตาเป็นไงวะขอดูได้ไหม
อืมต้องถามผู้ชายละ
ต้องถามผู้ชายแล้วต้องให้ผู้ชายอธิบายแล้ว
พี่นบินบอกว่าโอ้ยวันนี้เหนื่อยจังเลยอะ
พี่ได้บายสิ
เนี่ยนะกี้พูดถึงขาที่สามนะนอกจากพี่กุมมือแน่นแล้วพี่ยังเอามาวางตรงนี้เพิ่มอีกด้วย <laughs> ตอนนี้
หมดทานไก่กันอยู่สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เรากลับมาพบกันอีกครั้งนะคะในรายการฉันนี่แหละตัวแม่แต่วันนี้เนี่ยเรามาคุยกันในเรื่องที่มันแซ่บๆเด็ดๆเป็นเดือนเมษาหน้าร้อนก็เป็นช่วงของสงกรานต์ทีนี้เนี่ยหัวข้อของวันนี้ที่เราจะมาคุยกันก็คือ
สงกรานต์อยากแฉะตรงไหนมากที่สุด
อุ๊ยคุณพระ
คะ
ในฐานะพี่เรบินเป็นผู้ชายคนเดียวของตรงนี้เลย
ครับ จริงๆแล้ว
บอกไม่ถูกเลยตอนนี้แฉะแล้วพี่เขาบอกตอนนี้แฉะแล้ว
เขาแฉะตั้งแต่เห็นหน้านะพอแล้วค่ะ
เอา
เออ
จริงสมัยเด็กๆก็ไปเล่นน้ำเนาะเขาก็จะมีการสาดน้ำกันทั่วไปผมว่าทุกคนก็เป็นเนาะไปผับไปอะไรก็สาดน้ำใช่ไหมอ่ะพอโตๆขึ้นก็จะมี festival เอสทู
อ่า
โอ หลายที่เลยที่บอกว่าเปิดน้ำแล้วก็ฉีดใช่ไหมฉีดออกมาแล้วก็อ่ะเต้นเต้นแล้วก็
ใช่
พี่ไปหนึ่งหนึ่งในนั้นคนที่ไปฉีดคือพี่หรือเปล่า
มีน้ำ ผมไม่ได้ไปยืนฉีดไปโดนไปโดนไปโดนเขาฉีด
อ๋
อ๋อ
<laughs> ไปโดนเขาฉีดเขาจะมีคน
อนึกว่าถนัดฉีดน้ำขอโทษที
ผมว่ามันก็เย็นสบายดี
แล้วสรุปอยากแฉะตรง
คนเยอะ
อยากแฉะตรงไหน
ไหนคะ
เออ
พี่
เออ
ผมผมอยากแฉะตรงไหนเหรอ
ไว้พี่ที่วันนี้เราคุยกันเนี่ยถามพี่ว่าอยากแฉะตรงไหน
ก็เขาบอกอยู่ว่าแฉะถูกตรงเพราะคนยืน
ยืน
อ่า
ฉีด
ฉีด
มันก็แฉะแฉะทั้งตัว
ตลอดแฉะทั้งตัว
เอาชอบแฉะตรงไหนที่สุด
<laughs> รู้สึกว่าอ่าโดนตัวแล้วมันก็เย็นสบาย
อ่
อ่
อ่าโดนทั้ง
าโดนตั
า
ตัวเนี่ยแหละดี
ว
เออ
เอาพี่ข้ามมาถามนาฟดีกว่านาฟอะหน้าทางจะเป็นเด็กสกอยอยู่แล้วก็อย่างที่คุยกันไปอะและข่าวเช้าก็เยอะเราอะ
เออ
ชอบถูกฉี่ตรงไหน
อ่า
หน้าอกค่ะหน้าอกค่ะดูเซ็กซี่ดีเพราะว่าหนูชอบใส่เสื้อแบบเสื้อบางๆแล้วข้างในก็จะเป็นแบบเสื้อในแบบสีสันหน่อยอะไรอย่างงี้
อ่า
แล้วมันจะมีแบบผู้ชายที่แบบราดน้ำหรือแบบอะไรแอบมาปะแป้งอะแล้วก็ชอบแอบจับหน้าอกสาวไปลวนลาม
อะไรอย่างนั้นแบบรูปลง
ซึ่งอย่างเงี้ยแล้วเมื่อนับนับเคยเจอแบบนี้ไหม
เคยเจอ
แล้วยังไงฟินหรือว่าไล่หรือด่าหรืออะไร
ก็ให้เขาจับไปก็ให้เขาจับไป
ฮะ
โอ้
ถามจริง
ไม่
ก็เขาก็เขาได้แค่จับไงทำอย่างอื่นไม่ได้
ออยเนี่ยในฐานะแบบเป็นมิสแกรนด์มีประสบการณ์คือเป็นผู้หญิงเป็นตัวแทนของผู้หญิงที่สวยเนอะแล้วเราต้องเล่นสงกรานต์เคยมีมุมมืดๆในการไปเล่นสงกรานต์มาว่าแบบไปเล่นแล้วเคยเจออะไรมา
ค่ะ เคยนะแม่เคยแบบว่าเคยไปเที่ยวงานสงกรานต์เนาะแล้วก็แบบตอนนั้นเราก็เริ่มกึ่มกึ่มเมาเมาแล้วแล้วด้วยความเหมือนกับว่าพอเราเมาใช่ปะสันดานดิบมันออกเราเวลาเราเมามือเรามันก็จะเป็นแบบไปทั่วแล้วคือแบบว่ามันเดินแล้วไปจับไปทั่วใช่ปะจนเขาบอกเฮ้ยแล้วก็แบบอุ้ย sorry
ไปจับโดนอะไรเขาร้องอะค่ะ
<laughs> จับโดนขาเขาค่ะแม่
อ๋อเขาร้องเสียงหลงเลยนะ
เออหลงเลยเออ
โอ้ยตายแล้วพี่เรบินบอก
ขาตรงไหนอะขาอ่อนหรือขาอะไร
อ่ะ ขาที่สาม
อ๋อขาที่สาม
พี่ขาที่สามหน้าตาเป็นไงวะขอดูได้ไหม
อืม ต้องถามผู้ชายละ
ต้องถามผู้ชายแล้วต้องให้ผู้ชายอธิบายแล้ว
พี่นวินบอกว่าโอ๊ยวันนี้เหนื่อยจังเลยอะ
พี่บายสิ
เนี่ยนะกี้พูดถึงขาที่สามนะนอกจากพี่กุมมือแน่นแล้วพี่ยังเอามาวางตรงนี้เพิ่มอีกด้วย <laughs> ตอนนี้
อยากให้สงกรานต์ที่มันเกิดขึ้นเป็นในรูปแบบไหน
จริงๆมันมีหลายแบบนะสงกรานต์อะถ้าเกิดมองในฝันคือมันก็คงไปสงกรานต์ที่รดน้ำดำหัวผู้ใหญ่ไปไหว้ผู้ใหญ่ใช่ไหมคะแต่ความเป็นจริงถ้าเกิดเศรษฐกิจออยมองว่าคงต้องมีแบบพวก festival
งาน อี ดีเอ็มอะไรอย่างนี้
งานอี ดี เอ็มอะไรเงี้ยมันก็จะเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจทำให้คนเข้ามาประเทศไทยเยอะไปเที่ยว
วันสงกรานต์เป็นวัฒนธรรมของไทยอยู่แล้วไงที่ไหนไม่มีมีแค่ที่เดียวในโลกใครก็อยากจะมาอยู่แล้วหนูว่ามันเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจที่ดีที่แบบเรียก income ให้แบบรายได้ของประเทศไทย
เคยพบรักในวันสงกรานต์ไหมดีกว่านับอย่างเงี้ยรูปไปรูปมาเนี่ย feel feel คนรูปอะไรเงี้ยเพราะว่าในฐานะที่คนรูปแบบมันเป็น วี ไอ พี หรือแบบเราเล่นน้ำสงกรานต์ไปเฮ้ยคนเนี้ยสวยมากไปอยากสาดหรือปะแป้งหนักๆเข้าไปแล้วมันแบบเกิด feel อันนี้เล่าเรื่องเด็กๆได้นะเพราะปัจจุบันทุกคนอาจจะแบบมีครอบครัวไปแล้วมีแฟนแล้วหรืออยู่ในอาชีพการงานที่ดี
พี่ออยมีแฟนแล้วเหรอคะ
พี่ออยโสดค่ะ
พี่หนิงมีแฟนแล้วเหรอคะ
เออไม่มีค่ะ
อ๋อพี่พี่มีแฟนแล้วเหรอคะ
แต่งงานแล้วครับ
โอเค
โอเคปิดจ็อบไป
<laughs>
จบไปจบไปหนึ่งละ
หนึ่ง โอเค
เอ่อ
ไม่แต่เมื่อกี้พี่ออยยังไม่ได้ตอบเลยว่าอยากแฉะตรงไหนมากที่สุด
ระยะเวลาหนึ่ง
อ๋อ
เออลืมใช่ออยข้ามไปแฉะที่อื่นของคนอื่นเฉย
เอาอ๋อหนูว่าอยากแฉะที่หน้าเพราะเวลาน้ำมันโดนหน้ามันก็รู้สึกสดชื่นไงถามพิธีกรบ้างชอบเดินตรงไหนคะ
เออ
จริงๆชอบโดนทุกตรงเลยนะมันแฉะตรงไหนก็ได้ขอให้ไม่ได้แฉะ
อ่า
เออดีกว่ามันแห้ง
เออดีกว่ามันแห้ง
ก็จริงแหละค่ะ
เข้าใจป่ะเอออย่างน้อยมันก็กระชุ่มกระชวยเพราะว่าอะไรต้นไม้ต้องการอะไร
เข้าใจเออ น้ำ
เออคนต้องการน้ำไหม
เออ ก็ต้องการอ่ะ
อ่าแค่นั้นแหละเอานับก่อนในฐานะผู้กล้านโรค
ผู้กันเลย
โคกาโลก
เคยไหมเคยฟินในช่วงสงกรานต์หรือแบบถูกใจในฐานะที่โดน วี ไอ พี แล้วแบบพอจับนมแล้วอาจจะเคลิบเคลิ้มแล้วแฉะที่หน้าอกอะไรอย่างเงี้ย
ก็ไม่เนี่ยแม่ไม่ได้เคลิบเคลิ้มขนาดนั้นนะมันก็แบบ
แต่หน้ายิ้มแบบมีมีอารมณ์ร่วมมากอะตอนนี้
สาบมันก็เคลิบเคลิ้มสนุกเพลินๆเมาเมาใจจอยไงถ้าคนคุยในวันสงกรานต์อ่ะมีแต่ถ้าให้ไปพบรักเลยก็คือไม่มี
อ่ะ
คือแบบแก๊งเพื่อนๆใช่ไหมหมดพวกแก๊งผู้ชายไปอย่างเงี้ยเวลาไปมันก็จะเหมือนผับบาร์เนาะบางปีก็เคยมีไปแบบหลายคืนสองสามคืนอะไรอย่างเงี้ย้
โอ
กับแก๊งเพื่อนฝูง
สองสามคืนไม่กลับบ้าน
กลับบ้านกลับบ้าน
อ๋อนึกว่างงนึกว่าไปสองสามคืนไม่กลับบ้าน
กลับบ้าน
ไม่เคยไปเจอคนรักหรือคนคุยแต่เคยเจอแต่แฟนเก่า
กลับมา featuring กันใหม่เอาไม่
ไม่เลยก็คือแบบว่าก็แยกกันไปเพราะเขาก็มากับคนใหม่เออ
เฮ้ยเออแต่หนูก็เคยเจอกับแฟนเก่าแล้วเอาแฟนเก่ากลับบ้านมาด้วย
จริงเหรอ
ไปเจอแฟนเก่าแล้วแฟนเก่ากลับบ้าน
เออเอาแฟนเก่ากลับบ้านเพราะว่าแบบเมามากแล้วสงสาร
แบบ ฉันคิดถึงเธอฉันคิดถึงเธอกลับมาได้ไหมเหรอ
ไม่ไม่ไปเจอไป
ไม่ใช่คิดถึง เมาเมาแล้วคิดถึงวันที่เราเคย
ไม่ใช่วิบเอาว่าแต่ก่อนมันจะแบบเป็นวิบเอาที่มันเป็นแบบอยู่ตรงแถวแถว อาร์ ซี เอ อ่ะที่มันจะจัดงานแล้วแบบมันจะมีแต่วัยรุ่นเนอะแล้วไปเจอแฟนเก่าแล้วคือแฟนเก่าเมามาก
อ่า
สงสารก็เลยเอากลับบ้านมาด้วย
ไม่ใช่เราเมาแล้วเราหื่นหรือเปล่าหรือไง
ไม่เขาเมามากหนูเป็นห่วงก็เลยเอากลับบ้านมาด้วย
แล้วหลังจากกลับไปมีอะไรไหม
เออ
ไม่มีพอเขาเมา
อ๋อแล้วพอเขา
อ่
อืม
ตื่นล่ะ
า
ไม่มีเพื่อนอยู่ด้วย
อ๋อ เออเก่งนะเห็นไวหัวไวมาก
เออ
แก๊งพี่ก็ไม่มีอะไรก็ถ้าพวกแก๊งเพื่อนผู้ชายอะไรเงี้ยเวลาไปดงไปดื่มถามว่า
มีคนโสดไหมแกงนี้
มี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 พี่ๆโสดก็มี
โจทย์น้องหนูสองคนเนี่ยไม่ว่าจะนาฟหรือน้องออยเนี่ยโสดอยากหาคู่ครองชีวิตที่ดีเป็นผู้ใหญ่ดูแลได้นิสัยดีถ้าพี่มีอ่ะก็ทำงานบ้านให้น้องสองคนหน่อย
อ่า อืม เอางี้ดีกว่างั้นถามก่อนเลยว่าสเปคเป็นแบบไหน
เออเออเออ
เปลี่ยนจากสงกรานต์มาเข้าเรื่องนี้ดีกว่าน่าจะเด็ดกว่า
ไม่ไม่เพราะมันใกล้สงกรานต์แล้วไง
เออ
แล้วผู้ชายใช่เพราะว่าพี่เรือบินจะหาคู่ไปเดทให้ในวันสงกรานต์เพราะมันอยู่สิบสี่วันและนับอยากจะแฉะตรงไหนนับก็จะได้แฉะ
ใช่ไหม
เริ่มเลยได้ไหมล่ะหมายถึงว่าหา
เออเออ
ไม่ก็นี่ไงได้ไงแต่นับต้องเริ่มบอกสเปค
เลย
เออบอกสเปคเขาก่อนว่านาบชอบคนแบบ
ก่อน
สเปคเป็นยังไง
ไหน
หนูไม่ค่อยมีขอบเขตสเปกอะหน้าตาอะไรคือแบบไม่ไม่ได้แบบจะต้อง fix ว่าต้องหน้าตาดีสูงยาวเข่าดีหรืออะไรอย่างนี้แต่ว่าชอบคนที่มีอายุแล้วก็มีภูมิฐานมีความรู้
อืม อายุนี้ต้องมีมากน้อยแค่ไหน
ก็ประมาณ
ห้าสิบปีผ่านไป
หา
<laughs> แกล้งเล่น
ห้าสิบปีค่ะก็ตอนนี้หนูยี่สิบห้าเอาสักประมาณห่างกันสักสิบปีก็สามสิบห้าสี่สิบห้าได้อยู่
ไลฟ์สไตล์ไลฟ์สไตล์
ก็เฮฮาปาร์ตี้เป็นคนมีอายุที่ดูแลตัวเอง
อ่า
ยังออกกำลังกายยังดื่มไวน์ยังมีสังคมที่ไม่ใช่แบบนั่งเล่นหมากรุกหรืออะไร
น้องออยสเปคคืออะไรบอกพี่เรือบินเพราะพี่เรือบินเนี่ยจริงๆนะมีเพื่อนผู้ชายเยอะมาก
เยอะใช่ไหมจริง
ใช่แล้วพี่เรือบินเขาเรียนหลักสูตรเยอะ connection ก็ดีไหนๆก็มาได้ให้เสียเที่ยว
ๆเออ
สามารถเลยเหรอ
พี่เรือบินยังไงบ้าง
จริงๆออยชอบคนเป็นคนมีภูมิฐานมีความคิดมีความเป็นผู้นำเพราะตัวเราอะรู้เลยว่าเราเป็นผู้นำไม่เก่งแต่เราเป็นผู้ตามที่ดีได้มากแล้วก็ชอบคนทำงานเพราะเราเป็นคนทำงานมีไลฟ์สไตล์ที่ตรงกันออยชอบเที่ยวชอบถ่ายรูปชอบสังสรรค์เฮฮาปาร์ตี้ถ้าเกิดถามรูปลักษณ์หน้าตาก็คืออาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างสูงหน่อยได้ไหมอะเพราะออยสูงอะแล้วออยเคยมีแต่แฟนที่แบบตัวเท่ากันอย่างเงี้ย
อืม อืม
ที่อยากเห็นออยกับนับอะแต่งงานไงมีชีวิตครอบครัวมีอะไรได้สิ่งที่ดี
หนูไม่อยากแต่งงาน
แล้วอยากมีลูกไหม
ไม่จำเป็นหลานเยอะแล้วที่บ้านเด็กเยอะแล้ว
ไม่อยากมีลูก
เออ
คือตอนนี้คือไม่เรียกว่าง่ายๆถ้าใครจะมาคบนับแล้วก็คือแค่แบบ feel แฟนพอ
feel แฟนพอไม่ต้องมายึดติดไม่ต้องอะไรเลยพี่หนิง
ผู้ชายดีๆเขาก็อยากมีครอบครัว
ผู้ชายดีๆมีแต่ในนิยายไง
เออเออแต่จริงๆแสดงว่านามันก็อาจจะเจออะไรที่แบบมาหนักๆไงมันเลยทำให้เขาเป็นคนที่แกร่ง
เออ
คือสังคมสิ่งแวดล้อมที่หนูอยู่ทุกอย่างมันสอนว่าเราไม่ควรยึดติดหรือมีขอบเขตอะไรในทุกความสัมพันธ์ถ้าเรารักตัวเองมากพอเราจะไม่ยึดติดกับอะไรเลยหรือว่าไม่ยึดติดกับใครเลย
สงกรานต์ปีนี้ปิดถึงสิบสี่วันมีการเล่นสงกรานต์กันสิบสี่วันเลยทีนี้เลยอยากรู้ว่าไอ้สิบสี่วันนี้แต่ละคนมี plan ยังไงในฐานะ คนมีคู่ครองและก็คนโสดทั้งสองคน
เออสาวโสด
เป็นข้อที่ดีนะทุกปีเนี่ยสงกรานต์มันมีไม่กี่วันใช่ไหมแล้วเราก็จะเห็นแบบเฮ้ยงานนั้นงานนี้ส่งเข้ามาบางทีเราเฮ้ยเราต้องเลือกอะโอ้วันนี้จะไปที่นั่นวันนี้จะไปที่นี่แล้วแล้วปกติทุกปีพี่ก็จะอยู่เฉพาะในกรุงเทพทีเนี้ยพอก็กำลังคิดอยู่ว่าถ้ามาถึงขั้นสิบสี่วันเออเฮ้ยมันทำให้เราจัดตารางได้มันจะได้หลากหลายขึ้นอาจจะอยู่กรุงเทพสักสามวันไปอยู่ต่างจังหวัดสักสามวันขึ้นเหนือล่องใต้อะไรอย่างนี้แล้วไปดูดูงานในแต่ละที่มันได้มีโอกาสได้วางแผนให้มันหลากหลายมากขึ้น
น้องนับนะคะในฐานะคนโสด
คือมันปิด สิบสี่ วันเนาะซึ่ง สิบสี่ วันหนูก็อาจจะไปแฉะแค่ประมาณห้าวันก็พอละแม่ อีก สิบ วันหนูก็อยู่กับที่บ้านแล้วกัน คือไม่ปกติอะทุกสงกรานต์อะที่บ้านหนูจะต้องกลับไปเชียงใหม่ แล้วก็ไปที่เขาเก็บกระดูกอะ
อ่าทำบุญทำบุญลงพ่อผู้ใหญ่
เพื่อทำบุญ ทุกทุกอ่าใช่ทุกทุกทุกวันสงกรานต์แต่ว่าอยากจะเชิญชวนให้หลายๆคนมาเที่ยวเพราะว่ามีแค่ที่ประเทศไทยไงที่จัด สิบสี่ วันเน้นๆเต็มๆแบบนี้
ชอบมากเวลาทำอะไรเน้นๆเนี่ย
เลือกเอาเลยอยากจะแฉะตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงจะแฉะกี่วันเลือกเอาได้เลย
ดูน้ำมีอารมณ์กับการแฉะครั้งนี้มากๆน้องออยอะคะ
ออยค่ะก็คงไปเที่ยวค่ะก็คงไปเที่ยวต่างจังหวัดค่ะแล้วก็ไปทำบุญกับที่บ้านไปแฉะตั้งแต่เช้าเย็นๆเลยตั้งแต่
เฮ้ยเธอจะแฉะตั้งแต่เช้าเลยเหรอ
แฉะยาวเหยียด
เออแฉะยาวเลยตั้งแต่กลางวันจนถึงกลางคืนแล้วก็ต่อกันอีกคืนกันไปเลย
เอ
นะคะ
ดีงาม
อ
เอ
ค่ะ
เพราะว่ายังไงอะหน้าออยเดอน้ำก็คือ
อ ก็ยังก็ยังด
ก็ยังสวยอียู่
ก็ยังฉ่ำอยู
ใช่
ยังฉ่ำอยู่
ใครอยากสาดน้ำใส่หน้าออยก็เชิญนะคะ
่ เอ้ย
น้ำอะไรคะออย
น้ำสงกรานต์นะคะ
อ๋อ
อ๋อ นโยบายอย่างเงี้ยมันของรัฐบาลเงี้ยเราเห็นพ้องต้องไหมว่าเออสิบสี่วันคือดีเหมาะสมหรือมันเยอะเกินไปมันน้อยเกินไปมองว่ายังไง
จริงๆ สิบสี่ วันเป็นเรื่องที่ดีเพราะว่าปกติมีแค่ สาม วันคนมาเที่ยวในประเทศไทยมันก็แค่ สาม วันเนาะพอ สิบสี่ วันมันทำให้เศรษฐกิจมันเดินสงกรานต์มันเป็นเหมือนซอฟต์พาวเวอร์ของประเทศไทยอะเราได้โชว์อะไรหลายๆอย่างกางเกงชงกางเกงช้างก็ใส่กันให้เต็มที่ไปเลย
ใช่ แต่ว่าคือหนูอะทำ marketing เนอะเดือนเนี้ยหนูอะเริ่มทำ marketing เกี่ยวกับเอาชาวต่างชาติหรือว่าแบบยิง ad ทำการตลาดที่ดึงเอาลูกค้าต่างชาติอะเข้ามาแล้วคือมันก็เริ่มมียอดจองแล้วแสดงว่าชาวต่างชาติเขาก็ตื่นเต้นกับสงกรานต์ของเราปีนี้มากเพราะว่ามันจัดยาวแล้วก็จัดเน้นหลายวันมาก
present เพื่อประเทศไทยดีกว่า สิบสี่ วันนี้คิดว่าประเทศไทยที่ไหนอยากชวนคนไปเที่ยวมากที่สุดในช่วงสงกรานต์
หนูต้องไปเชียงใหม่ก่อนเนอะถ้าไปเชียงใหม่ก็แนะนำนิมมานนิมมานเขาจะเล่นน้ำปะแป้งกันริมถนนก็จะได้ feel แบบวัฒนธรรมไทย มีแบบพวงมาลัยมาร้อยคอ มีแป้ง มีน้ำอบ มีอะไรอย่างนี้ แต่ว่าถ้ามาที่กรุงเทพเนี่ยก็แนะนำเลยงานที่แบบที่ไปตลอด อาร์ ซี เอ ก็จะโซน
อืม
อาร์ ซี เอ แล้วก็เออพระรามเก้า เอส ทู โอ อันเนี้ยที่ไปที่แนะนำให้ไป เอส ทู โอ คือสำหรับวัยรุ่นนะ เพราะว่าเขาจะเอาดีเจระดับโลกมา แล้วเขาจัดจัดเต็มจัดหนักอยู่แล้วดีเจระดับโลก ถ้าใครไม่มีที่ต่อไปต่อที่ Mac Club Bangkok ได้อยู่ในตึก Liberty ค่ะ มีเสื้อให้เปลี่ยน แล้วก็มีห้อง เค ที วี ให้ต่อถึงตีสี่ขอแล้วรัฐบาลอนุมัติค่ะ หนูมีโปรโมชั่นนะที่หนูหนูบอกว่าหนูทำการตลาดก็คือหนูมีรถรับส่งฟรีเลยจากงาน fest ไม่ต้องลูกค้าไม่ต้องไปเรียกรถเองเลยแค่เปิดเมมหกหมื่น
อ่า
มีรถรับส่งฟรีมีห้องวีให้ มีเซ็ตแอลกอฮอล์เครื่องดื่มให้เสร็จสรรพครบหมด
จริงๆก็คือถ้าเกิดสมมติสงกรานต์เนี่ยจะชวนทุกคนไปเที่ยวระยองคือระยองเป็นบ้านออยนะคะก็ไปเที่ยวเกาะเสม็ดกันใช่ระยองฮิซันนะ
ระยองฮิ เอ
เอ
คะเออ
อ
องั้นอย่างนี้แล้วพี่เรือบิน
ที่ที่น่าไปเหรอที่กรุงเทพแน่นอนอยู่แล้วนะงาน festival แล้วก็ถ้าเป็นภาคเหนือผมว่าภูเขาเนี่ยไม่พ้นเชียงใหม่สงกรานต์เชียงใหม่เนี่ยขึ้นชื่อ ภาคใต้ยังไงภูเก็ตนี่ก็เต็มที่อยู่แล้วเรื่องงานสงกรานต์
เรามาตกลงกันแบบนี้นะ แล้วก็เป็น commitment ในสัญญาในรายการ
Commitment เลย
สิบสี่ กุมภา
ปีหน้า
ปีหน้าทั้งนาฟกับออยอ่ะก็จะต้องมี
ปีหน้า
feel แฟน โดยพี่เรือบินเป็นคนหา
นะ
feel แฟนให้น้องหนูสองคน
เพื่อนๆผมนะครับที่รับฟังคลิปนี้อยู่เมษานี้นะครับ
จะเอาชุดชมพูหรือว่าหรือว่าหัวใจหัวใจแดง
น้องๆเขาโสดอยู่แล้วก็มีเวลาอยู่เป็น สิบวันนะเดี๋ยวผมหยอดให้เลยว่าคนไหนมาวันไหนมาวันไหนนะเอาสเปคตาม
เออ
เออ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 
นี้เลย นะครับก็ช่วยผมกันหน่อยช่วยกันทำมาหากิน
โอเค เอางี้ดีกว่าผู้ชมในรายการนี้ใครดูดูรายการ DD Station วันนี้เนี่ยเป็นผู้ชมในจากรายการนี้กดไลค์กดแชร์แล้วก็แจ้งว่าดูรายการนี้โดยคุณออย
อ่ะ ได้รับไปเลย ได้ค่ะ
นะคะเขาจะได้ส่วนลดกี่เปอร์เซ็นต์
สิบเปอร์เซ็นต์ไปเลยค่ะเท่ากับคุณน้าไปเลย
เออ
นี่ให้เท่าเพื่อนเลยนะคะ
พี่ออยหนูให้ห้าสิบเลยนะใครมาจากรายการเนี้ย
เออเออ
พี่ออยให้สิบเองเหรอ
เฮ้ยเดี๋ยวพี่ออยเจ๊งใจเย็นนะให้พี่ออยเริ่มสร้างตัวก่อน
เออสร้างตัวก่อนอ่ะไปไป
อ๋อช่วงกำลังสร้างมองข้ามไปก่อนใช่
เออ
เออมึงเล่นกด
อ่ะ
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวได้ผ้าขาดครึ่งหนึ่ง
จริงโอเคนะคะเป็นว่าไปเที่ยวสงกรานต์กันเยอะ
ปิดตรงไปครึ่งซี่ครึ่งซี่มันหายไป
อ๋อ
ๆอ่ะอ่ะตานาป้างจะได้
หนูเหรอจริงๆแล้วสงกรานต์ก็อยากเชิญทุกคนมาเที่ยวแต่ว่า
มาเอ็มค่ะเออ
มา <laughs> แต่ว่าก็อย่าอย่าอย่าลืมวัฒนธรรมไทยที่เราจะต้องรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่ที่เราแบบนับถือเช่นแม่ชนพี่หนิงหรืออะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องมารดน้ำดำหัวเขาเนอะเอาพวงมาลัยมาไหว้เขาหน่อยเอ
อ่าใช่ใช่
อแล้วก็อย่าลืมเข้าวัดทำบุญแล้วก็สามสิบเมษาดาวย้ายย้ายดีควรจะไปไหว้ที่ศาลหลักเมืองอันนี้บอกเอาไว้
อ่า
เด็กๆเคยไปเที่ยวต่างประเทศไปเจอคนที่นู่นเนี่ยเขาก็ถามว่าเรามาจากไหนพอเราบอกว่าเฮ้ยเรามาจากเมืองไทยเขาบอกเฮ้ยแล้วยูมาทำอะไรที่นี่ล่ะโอ้ที่เมืองไทยดีมากเลยไอเคยได้ยินทั้งแบบว่านึกออกไหมทะเลภูเขานะแล้วก็สงกรานต์ก็เป็นหนึ่งในนั้นด้วยที่เราเคยไปเที่ยวที่ต่างประเทศหลายที่เมืองไทยเนี่ยเป็นโอกาสที่ดีนะเป็นสิ่งที่แบบว่าทั่วโลกเขามากันเรามาอยู่ที่เนี่ยโชคดีมากๆแล้วนะครับดังนั้นปีนี้อย่างที่เราเห็นแหละว่าจัดเต็มแน่นอน
อืม
ก็ขอบคุณแขกรับเชิญทุกคนอยากจะพาน้องๆและทุกคนเนื่องจากเขาเนี่ยก่อนหน้านี้เคยโดนบิตคอยน์นะคะมีในเรื่องของการเทรดเหรียญนู่นนี่นั่นและพอดีพี่เรือบินเนี่ยเขามาแล้วอะแล้วก็เป็น
อืม อ่า
professional เรื่องพวกนี้แล้วเก่งมากในเรื่องของการเทรดเหรียญ
ครับ มันคล้ายๆกับสินทรัพย์หลายๆสินทรัพย์แหละแต่ว่าเพียงแต่ว่าคริปโตเนี่ยหรือว่าบิตคอยน์เนี่ยมันเป็นสินทรัพย์ที่ขึ้นลงแรงผมก็ผ่านมาหลาย cycle แล้วพอมัน cycle ขึ้น cycle ลงผมก็บอกเพื่อนๆว่าเฮ้ยใจเย็นๆคือผมเชื่อว่าเวลาลงทุนอะไรอ่ะสิ่งมันง่ายๆอ่ะมีแค่นี้เลยคือตอนมันลงก็ซื้อตอนมันขึ้นก็ขายแต่ว่าหลายคนชอบทำตรงข้ามถ้ารักก็จะอยู่กับมันเข้าใจมันหมดเลยนะฮะเราอยู่ที่ไหนเราก็พยายามที่จะถ้าเราชอบอะไรเราถึงจะว่าเอาเวลาของเราเอาสมองของเราเนี่ยไปลงกับตรงนั้นดังนั้นถ้าสมมติว่าเกิดตรงนี้มันเป็นสินทรัพย์ที่มันถูกจริตนะครับเราก็ศึกษามันแล้วก็เล่นมันอย่างที่ว่าเรารู้ทันผมว่าจุดที่ดีที่สุดนักลงทุนเนี่ยก็คือว่าจุดที่ว่าเราถอนทุนคืนหมดแล้วที่เหลือเราเล่นด้วยกำไรนะครับดังนั้นพอมันขึ้นไปถึงระดับหนึ่งเราอย่าโลภจนเกินไปนะพอมันถึงเวลาทำกำไรเราก็ทำกำไรก็คือมีวินัยในการลงทุนคือลงทุนอย่าเอาอารมณ์เข้ามาเกี่ยวข้อง
อืม อืม
แต่ถ้าอย่างอื่นต้องใช้อารมณ์นะพี่
<laughs>
เช่นอะไรครับ
<laughs>
เช่นการกินไก่อะไก่อ
อ่า
เออ
ร่อย
<laughs> ไก่อร่อย
ไก่อร่อยไก่
มันประเทศ
นี่
อร่อย
ไก่อร่อยเราก็
วันนี้ต้อง
อ่า
มีอารมณ์มีความสุขเพราะไก่อร่อยไงเราได้กินของดีๆกินของอร่อยเพราะเราเลือกกินไง
อ่าโฆษณาต้องเข้าแล้ว
ใช่แล้ววันนี้ต้องขอบคุณ
แล้ววันนี้ต้อง
ขอบคุณ
ไก่
ขอบคุณไก่ทอดนะคะซึ่งไก่อันเนี้ยเป็นไก่จากหาดใหญ่เฮ้ยแต่ว่าพอเป็น
ใช่ เขามีความแบบผสมเป็นลูกผสม
ใช่เป็นลูกผสม
อืม
นะคะที่ผสมจากกับญี่ปุ่นญี่ปุ่นเนาะกับหาดใหญ่มารวมกัน
คือจะบอกเลยว่าสูตรเนี้ยเป็นสูตรของหาดใหญ่แต่ว่ากว่าที่เขาจะได้เอามาทำเป็น branding ของเขาเองอ่ะเขาได้ไปเรียนรู้สูตรที่คุณป้าที่หาดใหญ่หลายเดือนเลยไปอยู่เพื่อมาพัฒนาสูตร
เออแล้วอร่อยมากค่ะอร่อยมาก
แล้วเขาเอามา mix กับเออเขาเรียกว่าอะไรอะนวัตกรรมหรือว่าสูตรของญี่ปุ่นทำให้เกิดไก่ทอดที่อร่อยมากขึ้นมาเป็นแบรนด์นี้
ประเทศญี่ปุ่น นะคะ ถ้าเกิดใครนะคะอยากจะกินก็ไปสั่งกันได้นะคะ
ไม่ต้องบินไปถึงหาดใหญ่นะคะเพราะว่าเขาได้ยกมาไว้ที่นี่แล้วสามารถ
นะคะมีส่ง
Delivery ส่งถึงบ้านคุณได้เลย
ค่ะวันนี้ก็ขอบคุณมากเลยนะคะ
วันนี้ขอบคุณพี่มากเลย
ใช่ วันนี้ขอบคุณ
ขอบคุณ
นะคะ
ขอบคุณนะ
นะคะ
พี่เลย
ที่มาให้
ครับขอบคุณ
ขอบคุณมาก
ความรู้
งามๆและน้องนา
นะครับ
เรื่อง
ค่ะ
พลอยนะคะ
finance เออ
ขอบคุณครับ
ใช่
Bitcoin อะไร
สนุกมาก
เออ
ใดๆ
เดี๋ยวรอบหน้าหลังสงกรานต์เดี๋ยวเผื่อชวนมาคุยใหม่เปลี่ยนหัวข้อกัน
ได้เลยครับ
ได้ค่ะ
ได้ครับ
สนุกสนาน ขอขอบคุณอย่างเป็นทางการนะคะในรายการฉันนี่แหละตัวแม่ขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ